สารคดีทางโลกกว้างกับพวกเรากิฟซ่าแอนนุกเกอร์ วันนี้เราพาคุณมาอยู่ที่สวนหลังบ้านนะคะ เรามาดูชีวิตของนกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Tattea bird มันมักทำรังอยู่กับต้นงิ้ว fruit ซึ่งอยู่กลางป่ายางแห่งนี้ พวกเขามีหนามอันแหลมคมและกลไกเพื่อป้องกันศัตรูเข้าไปทำร้ายลูกน้อยของพวกเขา ในขณะเดียวกันหนามพวกนี้ก็ทำให้พวกเขาออกจากรังไม่ได้ค่ะ ผู้คนทุกวันนี้ก็เช่นกันค่ะ ล้วนแล้วอยากจะมีความทรงจำดีๆ และภาพสวยๆ เพื่อเป็นความประทับใจของช่วงเวลาสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นช่วงทำคลอดให้กับมดแดง และนาทีปั๊มหัวใจช่วยชีวิตยุง เราจึงจำเป็นต้องมีสารพัดเครื่องมือในการจับโมเมนต์ต่างๆ ที่กระทัดรัดเหล่านั้น เพื่อให้ได้ภาพสวยๆ ออกไปสู่สายตาของ people แมงบ้องขนกำลังผสมพันธุ์กันนะช่วยถ่ายให้หน่อย ร้านของเราก็เช่นกันค่ะ จำเป็นต้องอาศัยความว่องไวในการทำงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้กับรถของคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการล้างทำความสะอาดไม่ให้มีขี้ดินติดโอกโลกที่รถค่ะ เช็คเครื่องยนต์ทุกคันเพื่อให้ขับขี่อย่างปลอดภัย ให้ลูกค้ามั่นใจว่าเครื่องยนต์ของเราจะไม่ขูออกจากกันขณะขับขี่ค่ะ การเติมลมยางให้พอดีไม่อ่อนหรือแข็งจนเกินไป เผื่อคุณลูกค้าขับไปตกหลุมจะได้ไม่หัวสักกระเทียมค่ะ สารคดีทางโลกกว้างกับพวกเรากิฟซ่าแอนนุกเกอร์วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ